เวลานี้แหละ บุกยึดเมืองมันมาให้ได้ ไป
สรุปแล้วหากพวกเราตามหาอัญมณีของมณีฉายครบ เจ้าก็สามารถต่อกรกับโยคีดำได้แน่นอน
นั่นระงับเนตร นางหายตาบอดแล้วเหรอและที่ผ่านมาคืออะไรแกล้งหลอกข้าอย่างนั้นเหรอนั่นเมียของข้า
ขันแก้ว เจ้าจะทำอะไรน่ะ เราไม่ได้ตาบอดแล้วนะ
นี่เจ้าไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าข้าจะทำอะไร
ต้องรีบเอาอัญมณีไปคืน แล้วก็ไปพาท่านพ่อออกจากถ้ำเราก็จะได้กลับวังด้วยกัน
ถึงเวลาแล้วสินะ
แม่
ดาวแสงแห่งอัญมณี เรื่องนาทีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสัตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทายเพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทาย
เพชรรัตน์ มณีแดง มรกต นิลการ
บุษราคำ
มุกดา โกเมนไพฑูรย์เพทาย
ขันแก้วนพเก้า